ปืนบ้าอะไรฟังเพลงได้ ก็ปืนนี้ยังไงล่ะ KSP 45 จาก Call of Duty Black Ops Cold War handguard ด้านหน้าใส่เทปฟังเพลงได้ เป็นไงฮะ ได้เรื่องไหม <laughs> หยอกๆนะฮะ เมื่อกี้ผมตัดต่อเพลงใส่เอา <laughs> ไม่บอกก็รู้เนาะแต่จริงๆมันฟังเพลงได้นะ ในเกมกดแต่ละทีมันจะสลับเทปเปิดเพลงไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็น KSP 45 ซึ่งแทบจะไม่เห็นคนใช้เลย เพราะว่าหนึ่งปืนนี้ยิงเป็น burst mode ครับ ออกทีละ 3 นัดพรึดพรึดพรึดหลายๆ คนอาจจะไม่ชอบ แต่ผมชอบมาก เพราะว่ามันประหยัดกระสุนกว่า full auto และมันแรงมาก กดทีเดียวออกไป 3 เม็ดพุ่งไป 3 ลูก 2 ชุดตายนะฮะ ผมบอกไว้ก่อน แรงพอๆกับ Assault Rifle ตัวอื่นๆ เลยที่มันยิง burst mode เหมือนกันนะฮะ แต่นี่เป็น SMG โคตรแรง แต่ขอดอกจันตัวใหญ่ๆว่า 2 ชุดตายนี่คือเล็งหน้าอกนะครับ <laughs> ถ้าบางทีโดนแขนโดนขานี่ 2 ชุดอาจจะไม่ตายต้อง 3 ถือเป็นหนึ่งใน SMG ไม่กี่กระบอกที่ผมเล่นจนเวลตันนะ ดีไม่ดีก็ดูตรงนี้ละกันเล่นจนเวลตันน่ะ